ผ้าก๊อซแล้วเขาก็จะหมุนยัดยัดเข้าไป ถ้าไม่หยุดจริงๆ เราก็จะส่งไปโรงพยาบาลต่อค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็หยุดยาใช้ยาตัวนี้ช่วยหยุด มันจะหดการหดตัวทำให้หลอดเลือดอ่ะมันหดตัวลงแล้วก็เลือดหยุด ค่ะ ไอ้ตัวเนี้ย ก็จะ เราก็จะไม่ต้องไปโรงพยาบาลต่อแล้ว นอกจากมันอยู่เยอะ ก็จะต้องไปเอ็กซเรย์แล้วก็หาหมอหูคอจมูกว่าหลอดเลือดเรามันผิดปกติตรงไหน นะคะ โอเคนะ เลือดกำเดาไหล เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ไม่เงยแล้วนะ ไม่เงยแล้วเนาะ ให้ก้ม เนี่ย เชื่อว่าวัยรุ่นหรือแม้แต่ รุ่นกลางๆคนที่แบบอายุน้อยกว่าคุณป้าคุณลุงอะ หลายๆคนก็ยังเงยหน้าอยู่ เงยหน้าแล้วก็เอาน้ำแข็ง เท่าที่เห็นนะ เงยหน้าแล้วก็เอาน้ำแข็งประโคม แต่เงยหน้าเอาน้ำแข็งประโคมอะกลืนเข้าไปเด็กก็เราคนที่เป็นคนไข้ที่เลือดกำเดาก็จะกลืนเลือดตัวเองเข้าไป นะคะ ไม่ถูกเนาะ ตอนนี้เป็นก้มหน้าแล้วนะ
ไปส่วนมากมีแต่สามีจะไปนี่พูดตรงๆ พูดตรงๆเลยนะ
เรื่องเลือดกำเดาไหลมีสงสัยไหมคะ ไม่มีนะ ปฏิบัติถูกต้องแล้วนะ ปีหน้า น่าจะมีโครงการนี้อีก เดี๋ยวปีหน้าจะมาถามใหม่ว่าเงยหน้าหรือก้มหน้า แล้วก็ การพยาบาลต่อไปที่เราจะเจอบ่อยๆ คือ